ครับคุณสุทธิวัฒน์คุณวรรณสิริครับต้องบอกว่าบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักนะครับแม้ว่านายกรัฐมนตรีนะครับจะไม่ได้ลงเตะในแมตช์นี้นะครับแต่ว่าก็เกาะติดอยู่ขอบสนามให้กำลังใจกับทีมทั้งสื่อมวลชนและก็ทีมพรรคร่วมรัฐบาลครับ บรรยากาศงานฟุตบอลสายสัมพันธ์นัดกระชับมิตรระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลสื่อมวลชนณสนามฟุตบอลอัลไพน์ก็เริ่มคึกคักตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเดินทางมาถึงเป็นคนแรกครับโดยสวมเสื้อสีดำของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยมีนายชัยชนกชิดชอบสสพรรคภูมิใจไทยยืนรอต้อนรับโดยเมื่อผู้สื่อข่าวนะครับถามนายอนุทินว่าจะลงเตะฟุตบอลด้วยหรือเปล่านายอนุทินนะครับก็พูดติดตลกครับแล้วก็ผายมือไปที่สสพรรคภูมิใจไทยครับบอกว่าเตะพวกนี้ก่อนนะครับ ขณะที่บรรยากาศคึกคักยิ่งขึ้นเมื่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางมาถึงสนามฟุตบอลพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโดยเปิดเผยว่าเล่นฟุตบอลไปแล้วรู้สึกเจ็บสะโพกนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะรับมอบเสื้อฟุตบอลสีแดงสกรีนข้อความเศรษฐาแล้วก็หมายเลขสามสิบนะครับซึ่งก็คือหมายถึงว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบพร้อมกับลงลายเซ็นที่ด้านหลังของเสื้อด้วยขณะที่สื่อมวลชนจำนวนมากนะครับก็ให้ความสนใจรอทำข่าวฟุตบอลแมตช์นี้นะครับทั้งนี้แม้ว่านายกรัฐมนตรีนะครับจะไม่ได้ลงในแมตช์นี้แต่ก็ได้นั่งติดตามบรรยากาศอยู่ขอบสนามร่วมกับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่ง ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับโดยตลอดเวลาที่นั่งให้กำลังใจนะครับก็มีทั้งสสและก็สื่อมวลชนนะครับก็ผลัดเปลี่ยนกันไปให้นายกรัฐมนตรีนั้นเซ็นชื่อเป็นที่ระลึกที่เสื้อ ซึ่งใส่ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ขณะเดียวกันในช่วงพักครึ่งของการแข่งขันก็มีการถ่ายรูปรวมที่กลางสนามระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลและสื่อมวลชนโดยมีนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรรวมถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางพงเพชรชุลละเอียดแล้วก็แกนนำรัฐบาลอีกหลายคนนะครับร่วมในเฟรมดังกล่าวบรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นขณะที่บริเวณหน้าสนามฟุตบอลอัลไพน์นะครับมีการเตรียมโต๊ะสำหรับจัดเลี้ยงรับรองโดยบรรยากาศในลักษณะของการเป็นกันเองส่วนบรรยากาศสดๆขณะนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นบรรยากาศการเตะในสนามนะครับซึ่งแม้ว่าแกนนำรัฐบาลนายกรัฐมนตรีจะไม่ได้ลงเตะด้วยนะครับแต่ก็สนุกสนานครับโดยตั้งแต่ห้านาทีแรกนะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีก็ยิงนำนะครับให้กับทีมพรรคร่วมรัฐบาลไปก่อนจากนั้นนะครับทีมสื่อมวลชนก็ตีเสมอได้ในเวลาสองนาทีถัดมาแล้วก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับณตอนนี้นะครับก็ทีมพรรคร่วมรัฐบาลก็อยู่ที่สกอร์หกประตูนะครับทีมสื่อมวลชนสี่ประตูครับแล้วก็คาดว่าก็จะเตะกันไปนะครับโดยที่หลังจากเตะแล้วนะครับก็จะไปร่วมกันที่งานเลี้ยงแต่ว่าที่ข้างสนามนะครับก็ยังคงคึกคักเป็นระยะครับเพราะว่า ยังคงมีการผลัดเปลี่ยนกันไปขอลายเซ็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับอย่างที่เห็นที่หน้าอกนี้นะครับก็เป็นลายเซ็นของนายกรัฐมนตรีครับและถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับก็หายไปประมาณแปดปีครับโดยครั้งสุดท้ายที่มีการเตะฟุตบอลระหว่างทีมพรรคร่วมรัฐบาลกับสื่อมวลชนก็น่าจะเป็นสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับ